ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ สื่อเผยหงส์เล็งกองหลังชุดขาว ช่วยแนวรับในทีมได้หลายจุด หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าสนใจฝีเท้าของแข้งดาวดับของราชันชุดขาวเรอัลมาดริด เพราะว่าเจ้าตัวนั้นสามารถยืนเล่นในตำแหน่งแนวรับได้หลายตำแหน่งเลยทีเดียว เอแดมิลิเทากองหลังดีกรีทีมชาติบราซิลของราชันชุดขาวเรอัลมาดริด กลายเป็นเป้าหมายใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้ว โดยตามรายงานข่าวล่าสุดระบุว่าเกาโชมาคาโตสื่อลูกหนังของอิตาลีระบุเอาไว้ว่าทีมแชมป์ยุโรปหกสมัยสนใจฝีเท้าของดาวเตะชาวบราซิเลียนวัย ยี่สิบสอง ปี เพราะเจ้าตัวเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดได้ลงทุนคว้าตัวมิลิเทามาจากปอร์โตในช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูกาลนี้ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่ดาวรุ่งเลือดแซมบ้ากลับโชว์ฟอร์มได้ไม่เข้าตา จึงไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมได้ และเจ้าตัวก็หลุดไปนั่งเป็นตัวสำรองในทีมแบบยาวๆ โดยมิลิเทานั้นเพิ่งจะได้ลงสนามในศึกลาลิก้าสเปนไปเพียงแค่ เก้า นัดเท่านั้น โดยคาดว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั้นพร้อมที่จะตัดสินใจขายเขาได้เช่นกัน ถ้าหากได้รับข้อเสนอในราคาที่เหมาะสม โดยมิลิเทานั้นสามารถยืนเล่นในตำแหน่งแนวรับได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองหลังตัวกลาง แบ็คขวา รวมไปถึงในตำแหน่งกองกลางตัวรับ จึงมีข่าวว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปนั้น อยากจะดึงตัวมาร่วมทัพ เพื่อเข้ามาเป็นตัวแทนของเดยันลอฟเลน ปราการหลังจอมเก๋าชาวโครเอเชีย ที่ซอจะย้ายทีมออกไปแบบไร้ค่าตัวในช่วงหลังหมดสัญญา เช่นเดียวกับอดัมลาลาน่าในแผงมิดฟิลด์ โดยมิลิเทานั้นสามารถเข้ามาเป็นตัวสำรองของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ แบ็คขวาจอมบุกของทีมได้อีกด้วย ลิเวอร์พูลปัดฝุ่นดีลเก่า เล็งทาบหอกจอมเกเรเสริมแนวรุก หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าเตรียมจะรื้อแผน หันกลับไปดึงหัวหอกจอมเกเรมาเสริมแนวรุก ซึ่งเคยเป็นเป้าหมายเก่าของสโมสรมาก่อน ลูก้าโยวิช กองหน้าทีมชาติเซอร์เบียของราชันชุดขาวเรอัลมาดริด กลับมาเป็นเป้าหมายของหงส์แดงลิเวอร์พูลอีกครั้ง ตามรายงานของเดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ที่ได้ออกมาระบุว่าทีมแชมป์ยุโรปหกสมัย เตรียมที่จะรื้อแผน หันกลับไปคว้าหัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เพื่อเข้ามาเสริมแนวรุก ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมอยู่บ้างก็ตาม เนื่องจากลูก้าโยวิชนั้นได้กลับไปก่อเรื่องที่ประเทศบ้านเกิด ฝ่าฝืนเรื่องมาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเจ้าตัวออกนอกบ้านไปสังสรรค์กับเพื่อนๆในยามวิกาล จึงทำให้ถูกโจมตีอย่างหนักไปด้วย และจากสถานการณ์ล่าสุดของเจ้าตัว มีโอกาสที่จะโดนเรอัลมาดริดขายทิ้งออกจากทีมไปได้เหมือนกัน เพราะเจ้าตัวทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจนัก โดยยิงไปได้เพียงแค่ สอง ประตู จากการลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสอง เกม นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากอินซีแดงดำไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เมื่อช่วงกลางปีที่แล้วด้วยค่าตัว ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ โดยในช่วงก่อนหน้านี้ ลูก้าโยวิชเคยโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงให้กับแฟรงก์เฟิร์ตได้อย่างโดดเด่นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จึงกลายเป็นหนึ่งในนักเตะเนื้อหอมของวงการลูกหนังยุโรป และเจ้าตัวก็เคยเป็นเป้าหมายของหงส์แดงลิเวอร์พูลมาแล้วด้วย และในตอนนี้ลิเวอร์พูลเองก็กำลังอยากที่จะเสริมแนวรุกอยู่เหมือนกัน เพราะตั้งท่าพร้อมที่จะปล่อยตัวเซอร์ดันชากิลี่ ดาวเตะตัวสำรองทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ออกจากสโมสรไป ถ้าหากได้รับข้อเสนอมาในราคาที่เหมาะสม ลิเวอร์พูลต้องรีบแล้ว แข้งเป้าหมายมีค่าฉีกสัญญาในเวลาจำกัดเท่านั้น หงส์แดงลิเวอร์พูลต้องรีบลงมือจ่ายค่าฉีกสัญญา เพื่อที่จะดึงแข้งเป้าหมายมาเสริมทัพให้ได้ เพราะว่าเงื่อนไขการฉีกสัญญานี้ถูกจำกัดเวลาเอาไว้เพียงแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น มาเซโล โบรโซวิช กองกลางทีมชาติโครเอเชียของงูใหญ่อินเตอร์มิลาน สโมสรดังแห่งศึกเกาโชเซเรียอิตาลี มีโอกาสจะย้ายทีมด้วยค่าตัวที่ไม่สูงเกินไปนัก ภายในเวลาที่ถูกจำกัดเอาไว้แล้ว โดยมิโลสลาฟ บิคานิช เอเจนต์ส่วนตัวของโบรโซวิชในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เปิดเผยว่านักเตะในความดูแลของเขานั้น สามารถที่จะย้ายทีมได้ด้วยค่าฉีกสัญญา โดยมีช่วงเวลาจำกัดเอาไว้เพียงแค่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้เท่านั้น ซึ่งเป็นไปได้ตามเงื่อนไขกับทีมต้นสังกัดปัจจุบันนั่นเอง โดยในตอนนี้โบรโซวิชเป็นผู้เล่นทีมชาติโครเอเชียที่น่าสนใจที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะ เขากำลังอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพนักฟุตบอลของเขา และตัวเขาก็มีคุณสมบัติหลายอย่าง ที่ตรงกับความต้องการของหลายๆสโมสรอีกด้วย แต่เรื่องของการย้ายทีมด้วยค่าฉีกสัญญานั้น จะอยู่ในช่วงระยะเวลาที่บีบรัดมากๆ เพราะตามเงื่อนไขระบุเอาไว้ว่า จะต้องมีการย้ายทีมเกิดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้เท่านั้น โดยก่อนหน้านี้ได้มีรายงานข่าวออกมาว่า หงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังสนใจฝีเท้าของโบรโซวิชซึ่งมีค่าฉีกสัญญากับทางอินเตอร์มิลานในราคา ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ จึงอยากจะได้ตัวเพื่อเข้ามาเสริมแดนกลาง เพื่อให้เข้ามาทดแทนอันดัมลาลาน่า แข้งตัวสำรองของทีม ที่ซอจะย้ายฟรีหลังหมดสัญญา และถูกวางให้เป็นตัวแทนของเจมิลเนอร์ รองกัปตันทีมจอมเก๋าของทีมในระยะยาวอีกด้วย ลิเวอร์พูลเอาแน่ ตำนานหงส์เชื่อลิเวอร์พูลไม่เปลี่ยนใจ คว้าแข้ง ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ร่วมทีมแน่นอน แกรมซูเนส ตำนานกองกลางของหงส์แดงลิเวอร์พูล สโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกมาแสดงความมั่นใจว่าอดีตต้นสังกัดเก่าของเขานั้น จะไล่ล่าดาวเตะมูลค่า ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์มาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน แกรมซูเนส ตำนานกองกลางของหงส์แดง เปิดเผยกับรายการฟุตบอลโชว์เอาไว้ว่า ตัวเขาคาดว่าลิเวอร์พูลนั้นจะไล่ล่าลายเซ็นของตีโมแวร์เนอร์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน ทั้งนี้ดาวยิงของอาเบไลซิกตกเป็นข่าวมาอย่างยาวนานว่าเตรียมจะย้ายไปร่วมทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ และดาวยิงชาวเยอรมนีรายนี้ก็ยกย่องหงแดงออกสื่ออยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดแกรมซูเนสก็คิดว่าการเซ็นสัญญาดังกล่าวมีความเป็นไปได้ที่แท้จริง โดยเชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลนั้นต้องการเสริมแกร่งในแนวรุกสำหรับฤดูกาลหน้า โดยเมื่อถูกถามว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเสริมทีมหรือไม่ แกรมซูเนสก็ได้ตอบคำถามเอาไว้ว่า ผมคิดว่าเป็นในตำแหน่งแดนหน้า และนั่นก็คือสาเหตุที่แวร์เนอร์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูล ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะไล่ล่าเขา พวกเขากำลังจะต้องซื้อผู้เล่นที่จำเป็นเข้าไปในทีม และสร้างความประทับใจได้ในทันที พวกเขาสามารถเลือกนักเตะที่ชอบและดีที่สุด ผู้เล่นคนนั้นไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมตั้งแต่เกมแรกแต่อย่างใด แรงกดดันเหล่านั้นจึงจะไม่ตกไปที่พวกเขา แวร์เนอร์นั้นเป็นผู้เล่นที่มีลักษณะที่ดี ในการเป็นผู้เล่นแบบที่ลิเวอร์พูลต้องการ เพราะว่าตัวเขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จ โดยเชื่อกันว่าแผนการของลิเวอร์พูลนั้นก็คือการซื้อตัวแวร์เนอร์ และค่อยๆให้เจ้าตัวปรับตัวให้เข้ากับทีมชุดแรก เพราะว่าในทีมนั้นมีทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ และโรเบโต ฟิมิโนให้ใช้งานอยู่แล้ว โดยในช่วงแรกจะให้ตีโมแวร์เนอร์คอยเป็นตัว rotation ก่อนที่จะให้เล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง เพราะว่าเขามีคุณความสามารถทั้งหมดที่จำเป็นต่อการเป็นนักเตะตัวอันตรายอยู่แล้ว โดยกองหน้าชาวเยอรมนีรายนี้ซัดไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประตูให้กับ อาร์ เบ ไลป์ซิกในฤดูกาลนี้ และถ้าหากเจ้าตัวสามารถระเบิดฟอร์มในตัวเลขประมาณเดียวกันที่ลิเวอร์พูล แน่นอนว่าเจ้าตัวจะกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆชาวเดอะคอปได้ไม่ยากเย็นนัก ทั้งนี้ตีโมแวร์เนอร์มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ โดยมีระยะเวลาของสัญญาจนถึงเดือนเมษายนนี้เท่านั้น แฟนวูฟแฮมตันค้านแหลก หลังมีข่าวว่าวูฟสนใจยืมตัวคาริอุส หลังจากที่มีข่าวว่าสโมสรวูฟแฮมตันสนใจจะยืมตัวผู้รักษาประตูจอมเหวออย่างลอริสคาริอุสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า แฟนบอลของหมาป่าต่างก็ออกมาคัดค้านแผนการนี้กันยกใหญ่ สาวกหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ต่างก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยในโลกโซเชียลมีเดีย หลังจากที่มีข่าวว่าสโมสรสนใจที่จะยืมตัวลอริสคาริอุสในด่านจอมเฟิร์ฟ้าของลิเวอร์พูลมาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า สำหรับคาริอุสนั้นถูกลิเวอร์พูลปล่อยให้เบซิกตัสยืมตัวไปใช้งาน สอง ปี และมีกำหนดจะกลับมายังถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ และดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อป จึงมีโอกาสสูงที่เจ้าตัวจะถูกปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวไปเฝ้าเสาอีกครั้ง ขณะที่วูฟแฮมตันนั้นมีหลุยส์ปาติซิโอ นายทวารทีมชาติโปรตุเกสยึดตำแหน่งมือหนึ่งอยู่แล้ว แต่ผู้รักษาประตูมือสองอย่างจอห์นรัดดี้กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ ทำให้กุนซือนูโน่ซานโต้กำลังมองหาผู้รักษาประตูเข้ามาเสริมอีกหนึ่งคน ซึ่งคาริอุสก็เป็นหนึ่งในคนที่เขาเล็งเอาไว้ แต่แฟนบอลของวูฟแฮมตันต่างก็ไม่เห็นด้วย เนื่องจากไม่ไว้ใจผู้รักษาประตูชาวเยอรมนีรายนี้ ซึ่งโชว์เหวออยู่เป็นประจำ โดยออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านโลกโซเชียลกันอุตลุด บอกผมทีเถอะว่านี่เป็น fake news ใช่ไหม ถ้ามันเกิดขึ้นจริงให้เขาเป็นแค่ตัวสำรองก็พอนะ เอาไว้เล่นฟุตบอลถ้วยหรือใช้ยามฉุกเฉินก็พอ นี่มันวันที่หนึ่งเมษาอีกแล้วหรอ ข่าวดีของลิเวอร์พูลเลยนะเนี่ย ผมว่าเราต่อสัญญากับจอห์นรัดดี้จะยังดีกว่า พวกเราไม่อยากได้เขาแน่นอน เขายังดีไม่พอสำหรับวูฟแฮมตันของพวกเราด้วยซ้ำ และนี่ก็คือตัวอย่างคอมเมนต์ของแฟนวูฟแฮมตันครับ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าลิเวอร์พูลของเราควรจะเก็บลอริสคาริอุสเอาไว้กับทีมในฤดูกาลหน้า หรือว่าควรจะปล่อยให้สโมสรอื่นยืมตัวไปใช้งาน อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ